ไม่ได้กินข้าวอร่อยกับเขาหรอก เดินไปก็ไปเจอนั่นน่ะ ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้อยู่ ลมบนหายเลย หายคนก็หายลมบนก็หาย ขนน ลมบนก็หายคนก็หาย โอ้ปิดกล่องข้าวหรอก จะมีคนขโมยแฟนไปเขาบอกต้องกินนี่ปิด ขนุนนะขนุนลูกอันนั้นนะสาวลูกลูกที่อยู่ติดกันนั่นนะ ติดกันที่ลูกลูกที่ผลมันสุกก่อนนะ มันสุกแล้วมันแตก มันแตกแล้ว อะไรบอสเจ็ดสิบสามวิว เมื่อกี้นี่นะ โอ้ ลงห้าสิบเองนะ ห้าสิบกว่าๆนี่แหละ อืม อ่าได้แค่ไหนก็เอา เห็นไหมล่ะเดินไปเหนื่อยแล้วล่ะ กลับมาไม่หิวข้าวเลย อ๋อค่ะ ตอนลงหน้าช่องอ่ะห้าสิบกว่าๆนี่แหละ อยากกินขนมเค้กอบกรอบ ไม่ไม่มีคลิปอยู่ เดี๋ยวจะลงคลิปสักสามสี่นาที ไปถ่ายตลาดนัดมาอยู่ค่ะเมื่อกี้นี่ เดินตลาดนัดถ่ายเอามาอยู่สี่ห้านาทีนี่แหละ อิ่มแล้ว โอเคโอเค